ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพีกับช่อง TP tato กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV นะครับ ROV ตอนนี้ โดน first ไปแล้ว มี กิจกรรมครบ 4 ปีนะครับ ก็คือเป็น map ใหม่ชื่อColorClash นะครับColorClash map จะเป็นแบบการ์ตูนแบบ น่ารักน่ารักแบบนี้ ครับ แล้วก็การเลือกฮีโร่นะครับ การเลือกฮีโร่ก็จะเป็น แป๊บนึงขอบวกกัน เอาไหมโอ้โห มันมา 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 โอเค การเลือกฮีโร่นะครับ ก็จะเป็นการเลือกแบบClone War ก็คือต้องเล่นตัวเดียวกันทั้งทีมนะครับ อย่างทีมเราก็ Lauriel อย่างทีมนู้นก็เป็นเทลอานาทั้งทีมนะครับ ใกล้เราใกล้เราใกล้ใกล้จะสี่แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง วิเกือบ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 ตาย ยังไม่สี่สักทีวะ สี่แล้ว โอเค ขออธิบายแป๊บ <laughs> ก็ การเลือกฮีโร่นะครับ เหมือน Clone War ก็ทีมเรา พูดไปแล้วนี่หว่า <laughs> พูดไปแล้ว นั่นแหละครับ ก็ map น่ารักน่ารัก เป็นสีพาสเทลพาสเทลแบบนี้ อย่ามายิงดิ skill ก็เป็น skill แบบธรรมดานะครับ เหมือน55เลย 55 ปกติ นะได้มาหนึ่ง แล้วมันก็จะมีปุ่ม ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ปุ่ม <laughs> ไอคอนดิ โอ้โห ปุ่มโบราณมาก ป้าปุ่ม มันจะมีไอคอนที่ชื่อ Phantom Form ใช่ไหม เหมือน skill ของคีล่านะครับ ที่เดินผ่านทุกๆอย่างได้เวลาเรากดนะ แล้วก็มีนี่ creep ตัวใหม่ อ้าวหายจมดินไปแล้ว จมน้ำ creep ตัวใหม่นะครับ เปลี่ยนจากมังกรตัวเล็กกลายเป็นแบบคนตัวสูงๆ เหมือนมีคนมาปะ ตรงเนี้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอเอาของที่มัน สู้เทลได้ก่อนแป๊บนึงตัดเลือดมาก่อนเลย เราเรียก skin นี้ก็นะก็ <laughs> เราเรียก skin นี้นะครับเป็น skin คริสต์มาส ตอนเวลพาร์ท เวลพาร์ทตอนที่ปีที่แล้วนะครับคริสต์มาส เอ้ย อันต่อไปก็อันนี้เลยดูดเลือด เขา save นะเทลอันนาคนนี้ เราก็ save เหมือนกัน เรากลัวโดนฆ่า เฮ้ย เปิดวงมาแต่ไกล กลางกลางกลาง ตายตาย ตีคลิปกัน แล้วทำไมเราถึงมา offlane ได้แล้วเนี่ย คนเดียวเลย เกมนำมากๆนะครับ สกอร์8-1อย่างว่าเทวนามันเป็น carry อ่ะมัน จะมาสู้ Lauriel ได้ไงเรา นี่ พาเดินชม map นะครับนี่มีตัวนี้ที่บอกมาว่ามาแทนไอ้มังกรเล็กอะ เฮ้ยเดินไปไหนแล้ว เธออย่าลากมันออกไปซี่เดี๋ยวเราจะให้เธอนะ เอ้า เราไปเอาเทลตัวข้างล่างดีกว่า เงียบเงียบ เขาไปเอาตัวข้างล่างกันแล้วเราแอบ ตายแน่ตัวข้างล่างอะ อดได้ MVP แน่เลยตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวเราเอาป้อมก็เดี๋ยวเทลมันเกิดแล้วมันแพ้ เนาะ เรากำลังไปช่วยนะ กำลังไปช่วยแล้ว อ่ะ โอ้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  อย่ามาข่วนตรงนี้ได้ไหมจ่อง โอ้ย จ่องเป็นแมวนะครับแมวที่อยู่ที่บ้านลูกแมว มันชอบมากวนนะตอนเล่นเกม ตีป้อมตีป้อม เมดตัวจริงต้องดันป้อมได้โอ้ เพื่อนข้าวซะแล้ว ไม่มีเลือดอ่ะ นี่เราเรียก เอ้ย อือหือ นี่ไงแฟนทอมฟอร์ม เดินผ่านทุกอย่าง เล่นไปแล้วหนึ่งเกมนะครับถึงได้รู้ <laughs> ตอนแรกตกใจมากแบบอ้าวทำไมแบบทีมตรงข้ามเขาไปอยู่ในก้อนหินวะ เฮ้ย เรากำลังไปช่วยเรากำลังไปช่วยเรากำลังรีบเดิน เราเดินช้า ไม่จบไม่สิ้นเนาะเทวนาถมีเยอะ โอ้คนนี้ต้อง คุณวุฒิวรวุฒิคุณต้องได้ MVP แน่เลย โอ้ใจเย็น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 กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย โอ้ บุกเดียวเลยอะต้องมีบัฟฟ้าดิถ้าบุกเดียวอะ1551ยิงมา โอ้ โอ้ได้หนึ่งตัวเอง โดนชัตดาวน์เลย นั่น เราต้องให้ได้นะทำไมเข้าทีละตัวแบบนี้ล่ะเราเลี้ยวเอ่ย โดนเทลเก็บเรียบหรอก ไปว่าเขาเนาะเราก็เข้าทีละตัวเมื่อกี้ เอ้ยเนี่ยไอวงม่วงๆเนี่ยคืออะไรอะ เหมือนแบบกดแล้วจะออกจากวงไม่ได้ด้วยทั้งตัวคนกดทั้งตัวคนโดนกดด้วย แล้วก็ skin นี้นะครับ <laughs> ข้ามเรื่องไปเลย skin นี้นะครับ เวลาเดินเรากดท่าเต้นได้ด้วย <laughs> หมุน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 เขาจะด่าหรือไหม ว่าเดินเล่น เรามาเคลียร์ creep หน้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรากำลังไป ไม่มีใครเอาของใช่ไหม บ้านแตกเหรอเทล โอ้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 มังกรเยอะมังกรเยอะ ล่อล่อล่อหลอกล่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เกี้ยงเกี้ยง ใครเอส <laughs> ใครมันเอสวะ วรมุตแน่ๆเลยเธอใช่ไหมเนี่ย นั่นไง เอา MVP ไปแล้วแหละถ้างั้นอะ มีพิมพ์ว่าบายด้วยนะ กล้าแกร่งและองอาจ ไม่รอด เราไม่รอด เราได้ triple kill โดน shutdown ด้วย <laughs> เอาไงดี ออก อ๋อ ขายอันนี้ทิ้ง ขายออฟทิ้ง ออกอะไรอะ จะออกมงกุฎหรือว่าจะออกตายเกิดดีนะ มงกุฎละกันจะได้หายหายไปเลย แรงๆ <coughs> เราเปลี่ยนรองเท้าดีไหม เปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะ ทุกคนออกเกาะหมดเลยอะ เกาะกันยับกายภาพอะ ไม่เป็นไร เราจะออกเกาะ damage เอง จริงๆ มี item ชิ้นหนึ่งที่ควรจะออกนะ ถ้าเล่น mage กันหมดอะ โอ้ตาย แต่เพื่อเราเก็บเกียง ไอ้จ่อง โอ้ โอเทลเดินเร็วจังอะ Phantom Form ใช่ไหม เอาป้อมเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปเราจะนาน <laughs> 10 กว่านาทีแล้ว ได้ไหม โอ้ยเดี๋ยวตายโลก ไม่ตายแล้วแหละ เรียบร้อย อ้าวเกี้ยงว่ะ คนข้างล่างไปไล่คีปอยู่นะครับ เราต้องไปรวมแล้วแหละ ถ้าไม่งั้นเราจะตายเดี่ยวๆเยอะไปหน่อย ถอยมา ถอยมากำลังไป ทำไมมันกดอติได้ขนาดนี้อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ โคตรเทพเลย เฮ้ย เป็นเพราะอะไร อ๋อ ตอนกด Phantom Form ใช่ไหม โอ้โห ulti ได้รัวๆเลยอะโคตรเทพอะอ๋อ skill มันอย่างนี้นี่เอง แบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเราไม่มี ulti โอเค ตีป้อมเที่ยงแล้ว อีกตัวนึงจะเกิดภายใน5วิ ตายเลย ตีป้อมได้แล้ว โอเค ระเบิด โอเค จบกันไปแล้วนะครับกับ อะไรนะชื่อ map Color อะไรนะ Color Clash โอเค จบกันไปแล้วกับ Color Clash นะครับ เป็นแมปใหม่ประจำซีซั่นนี้ ให้เข้ามาลองเล่นกันได้นะครับ ระหว่างกด Phantom Form นะครับ จะมี skill แปลกๆขึ้นมานะครับ อย่าง Lauriel อย่างเงี้ย ulti ได้รัวๆเลย โคตรเทพอ่ะ แล้วก็ map นี้นะครับ เป็น map ที่ เป็นแบบเหมือน map การ์ตูนอะพาสเทลพาสเทลก็เลยเลือก skin เบลเบลมา <laughs> โอเค สกอร์ประมาณนี้นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิป แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องให้พีทด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะครับกับ ROV แบบใหม่ Color Clash นะครับ บ๊ายบาย จะเป็นคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกดกระดิ่งช่องมาได้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ